ถ้าความสุขเนี่ยนะ เขาก็ว่าเขาสุขนะ เขาสุขเหมือนกันเพราะเขาได้เงินทุกวัน แล้วเขาก็สามารถเข้าบ่อนได้ทุกวัน ตอนนี้นะคือเกษตรกรเราเนี่ยพอมงคลเนี่ยผมเนี่ยไปเห็น
บอกว่าเนี่ยมาดูความรู้และนำความรู้กลับบ้าน
แต่ไม่ต้องพุ่งเลยเพราะว่าไอ้พวกนี้มันต้องแข่งกันว่า เดี๋ยวนี้หมากก็ราคาดี มันไม่ค่อยมี
เดี๋ยวก็เหยียบ
ผมมีต้นขายนะเป็นพันๆสิ
อันนี้จะพ่อพร้าวก็อยู่แล้วนะครับ
พวกเขามา
เดี๋ยวที่นี่ก็ออกยอดดี
ยอดครับถ้าเก็บถ้าเด็ดแล้วเนี่ยต้องเด็ด ต้องเด็ด แต่ผมเนี่ยผมจะปลูกให้เต็มเลย ไอ้สวนข้างบ้านหลังบ้านผมก็ลงเกือบเต็มแล้วแต่ผมไม่ลักษณะที่ว่า เราไม่ลงทุน เราก็ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆถ้าเราลงทุนป่านนี้นะผมเต็มแล้วแหละ แต่ผมไม่ลงทุนผมเนี่ยดี20กิ่งผมมาจากตรงนี้แหละตอนไปเรื่อย
ไม่ได้เด็ดเองนะเจ้าของเด็ดให้
ถ่ายรูปไว้
บอกไว้ก่อนว่าไม่ได้เด็ดเองนะเจ้าของเด็ดให้
เดี๋ยวขอให้เห็นแล้วสี่ต้นเดี๋ยวค่อยเอาก็ได้เอาไปปลูกที่บ้านพักที่
เดี๋ยวเก็บไว้นะ
คุยกับแม่บ้านว่าเราถ้ามะพร้าวไม่ไหวแล้ว ไม่ได้กิน ปีนั้นของสวนผม50ไร่ ลงทุกต้น ผมก็ได้มาจาก พวกกันเขาให้ผมมา2 ลูก นะ2มัมมี่นะ2 ลูกผมมาแขวน จาก2 ลูกมันก็ขยายไปเรื่อยนะมันกินไปเรื่อยค่อยหายไปหายไปนะหมดเลยเพราะผมตั้งแต่นั้นมาผมโอ้แตนเบียนมันมีประโยชน์ เลยผมปล่อยแตนเบียนทุกปี แล้วผมจะปล่อยหน้าพริกกาปลายพริกกา
แล้วของเขาได้ความชื้นอะไรด้วยมันก็ช่วย
ผสมผสาน คือ ถ้ารอดจากแตนเบียนไอ้รอดจากไอ้หนอนไอ้ช่วงน้ำนี้ได้ก็ รอดแล้วเท้ารอดเลย
พอมะพร้าวเนี่ยก็ยัง เพราะว่า ปีแล้วแต่5 ปีมันได้รับผลแล้ว
อ๋อ
5 ปี5 ปี
ไม่ต้องรอ7 ปี
ไม่ต้องรอ7 ปี8 ปีแล้ว
ก็เริ่มปลูกมะพร้าวชุดนี้ก็9 ปีเหมือนกัน
ครับ พร้อมพร้อมกับต้นไม้ริม พร้อมต้นไม้ริม
ส่วนที่ตรงมะพร้าวเดิมคือพวกใหญ่ๆใช่ไหมครับ
เริ่มแล้ว
พ่อตาแกนั่นแหละแล้วปลูกก็ไม่มีปัญหาอะไร
ไม่มีปัญหา
อะไรครับคือมะพร้าวใหญ่เราปลูกได้ ครับ
นี่ตรงนี้
ทุเรียนก็ออกผลทุกปีนะ มันกินได้หมดเพราะเมืองไทยแดดถึงหมดทุกต้นอยู่แล้ว
3 หาง ให้ลูก3 หาง
ทุกต้นเลย
ทุกต้น ที่คนใดเดือดร้อนก็เอากัน
ต้นไหนก็คือต้นนี้ก็แบ่งกัน3ต้นนี้ก็3 โอ้ยุติธรรม
3
หัวหน้าบอก 15,000เขาบอกว่าเพิ่งตัดไปต้นที่แล้วนี่ 60,000 เนี่ย
60,000
60,000ตีเป็นราคาไม้แล้ว 60,000
ต้นใหญ่ต้นเล็กใช่ไหม
ครับครับ
ให้เป็นต้น
ให้เป็นต้นไม่ได้เพราะพื้นที่เนี่ย พอเราแบ่งกันแล้วลูกบางแปลงเนี่ยต้นไม้ได้เยอะ
ได้เยอะ
เดี๋ยวเหมือนกับคนจีนเนี่ย ที่ว่าลูกคนไหนเกลียดก็ไปอยู่ชายทะเลอ่ะเดี๋ยวนี้ลูกชายทะเลมันรวยหมด <laughs> ลูกที่ว่า
อันนี้ประมาณราคาเท่าไหร่ครับ ราคาตลาดเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้เนี่ยผมว่ามันราวๆสัก 15,000 ได้ 15,000ไม่ได้ ต้นนี้นะ
15,000นี่ตัดเองเลยใช่ไหม คนซื้อมาตัดเอง
อันนี้ประมาณกี่ยกคะอาจารย์
โอ้ยนี่มันก็ได้ไปหมดนะรุ่นพวกนั้นได้หมด
ความสูงมันสู้ไอ้ต้นพวกนั้นไม่ได้
ตอนนี้ประมาณ
เตี้ยกว่า
ยกหนึ่งเต็มที่แล้ว ยกหนึ่ง
ยกได้ นะ